สอนลูกให้รับมือกับความกลัวด้วย 5 วิธีง่ายๆค่ะ ความกลัวสำหรับเด็กเล็กอาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะคะ เพราะในเด็กเล็กยังแยกไม่ได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง หรือว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องของจินตนาการค่ะ อย่างเช่นเวลากลางคืนลูกไม่กล้านอนคนเดียว เพราะว่ากลัวว่าเวลาปิดไฟแล้วจะมีปีศาจออกมา หรือเด็กบางคนอาจจะกลัวไม่กล้ารับประทานบรอกโคลีเพราะว่ากลัวดอกของบรอกโคลีค่ะ เรามาดูวิธีสอนลูกเอาชนะความกลัวด้วยความมั่นใจด้วย 5 เทคนิคง่ายๆกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ยอมรับความกลัวของลูกด้วยความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การปลอบโยนค่ะ สำหรับเด็กเล็ก การกลัวสิ่งต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนลูกให้เอาชนะความกลัวได้ ด้วยการ ปลอบโยนนะคะ หรือว่าการกอดอย่างอ่อนโยน แสดงความเห็นอกเห็นใจให้กับเขาว่าความกลัวรู้สึกอย่างไร แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายค่ะ จากนั้นอธิบายให้เขาเข้าใจว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรารู้จักระมัดระวังตัว แต่ว่าในบางครั้งที่ลูกกลัวอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง เป็นเพียงจินตนาการของเขาเท่านั้นค่ะ จะช่วยให้เขาสามารถเอาชนะความกลัวของเขาได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ฝึกให้ลูกแก้ปัญหาด้วยความมั่นใจค่ะ แม้ว่าความกลัวบางอย่างจะเป็นไปโดยธรรมชาติ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ควบคุมได้ค่ะ เด็กที่สามารถควบคุมความกลัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมกับวัย สิ่งนี้จะเพิ่มความรู้สึก แล้วก็ได้รับการยอมรับความมั่นใจตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่เราเน้นการแก้ปัญหา เราให้โอกาสลูกของเราได้หลีกเลี่ยงกับความกลัวและผลกระทบเชิงลบ แต่เผชิญหน้าและผ่านพ้นความกลัวไปได้ค่ะ ทุกครั้งที่เราเน้นการแก้ปัญหา เรากำลังให้โอกาสกับลูกของเราไม่ให้หลีกเลี่ยงกับความกลัว แล้วก็ผลกระทบเชิงลบ แต่ว่าให้เขาเผชิญกับความกลัว แล้วก็ผ่านพ้นความกลัวไปได้ค่ะ ข้อที่ 3 ค่อยๆให้ลูกเปิดใจกับสิ่งที่ตัวเองกลัว เช่น เมื่อลูกกลัวความมืด หากลูกเป็นเด็กที่กลัวความมืด ไม่ชอบนอนคนเดียว เราอาจจะค่อยๆให้ลูกเปิดใจกับความกลัวนะคะ โดยหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน เช่น ก่อนที่ลูกจะเข้านอนให้เปิดโคมไฟเล็กๆไว้ที่หัวเตียง ในช่วงแรกๆ เมื่อเขาเริ่มชินแล้ว เขาก็จะสามารถปรับตัวได้เองค่ะ ข้อที่ 4 สร้างบรรยากาศให้ลูกรู้สึกปลอดภัยค่ะ จากงานวิจัยระบุได้ว่าเด็กที่รู้สึกปลอดภัย และรู้สึกมีความมั่นคงทางร่างกายและจิตใจ มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความกลัวได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่น ถ้าลูกกลัวความมืด คุณพ่อคุณแม่สามารถรับมือแล้วก็แก้ไขได้ง่ายๆ ก่อนถึงเวลาเข้านอน ให้สร้างบรรยากาศผ่อนคลายให้เขารู้สึกปลอดภัย คุณพ่อคุณแม่อาจจะนั่งข้างๆเขา อ่านนิทาน หรือว่าคอยสัมผัสเขา ให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ เพียงเท่านี้เขาก็จะรู้สึกปลอดภัยและก็สบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 สอนลูกด้วยความเป็นจริงค่ะ เพราะในบางครั้งหากเราตื่นตระหนกกับความกลัวมากเกินไป จะทำให้ลูกเข้าใจว่า ความกลัวนั้นมีอยู่จริง ดังนั้นการพูดความจริงและแสดงให้เขาเห็นจริงๆ จะทำให้ลูกมีความเข้าใจและกล้าที่จะเผชิญกับความกลัวได้ค่ะ เช่น ลูกกลัวความมืดเมื่อตอนปิดไฟเพราะกลัวว่าจะมีปีศาจหรืออะไรอยู่ใต้เตียง เราสามารถช่วยแก้ไขได้ค่ะ โดยการช่วยพาเขาหรือว่าบอกเขาไปดูว่าใต้เตียงนั้นมีอะไร เพื่อที่จะได้ให้เขารู้จริงว่าใต้เตียงนั้นไม่มีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ค่ะ